เต๋าสมชายเผยความในใจวินาทีได้สวมกอดนัทมีเรียอดีตคนเคยรัก เรียกว่าเป็นโมเมนต์ดีๆที่มีให้กันแม้ตอนนี้ต่างคนต่างก็มีครอบครัวใหม่ทั้งคู่สำหรับเต๋าสมชาย เข็มกลัดและนัทมีเรียอดีตภรรยาหลังทั้งคู่มีโอกาสร่วมงานกันอีกครั้งในคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ที่กำลัง จะเกิดขึ้นโดยเต๋าออกมาโพสต์คลิปวิดีโอเบื้องหลังการซ้อม ที่ได้เจอนัทอีกครั้งพร้อมโผเข้ากอดกันซึ่งทำให้แฟนๆที่ได้เห็นต่างชื่นชมมิตรภาพ ล่าสุดเต๋าเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันจริง เป็นชีวิตไม่ได้แสดงมันเป็นมิตรภาพระหว่างเพื่อนผมว่ามิตรภาพดีๆมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เรารู้สึกอะไรเราก็ทำผมคงไม่ทำการแสดงอะไรต่างๆเพราะว่าชีวิตจริงในความเป็นเพื่อนกัน สิ่งสำคัญเราดีใจที่ได้กลับมาเจอกันในเรื่องของการทำงานและที่สำคัญผมว่า อย่างตัวผมเองการที่ผมกับพี่น้องแกรมมี่ RS ผมว่าเขามีความสุขมากๆ